ปู่ว่าปู่มีที่เด็ดว่าสั่นโค้งสุดท้ายนัดวันที่30ว่าสั่นเด้
เมื่อวันอาสาฬหบูชา
ค่ะ
ไปลงโอพระอุโบสถทำสังฆกรรม จำนวนพระสงฆ์โบสถ์แรกของปี คุณว่ายังมีเงินก็สิบ่ขอเสียดาย ในสี่คู่แล้วก็สิเน้นตัวหนักคู่หนึ่ง
นมัสการเจ้าปู่
เจริญพรเสียงชัดเจนอยู่เนาะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ตอนนี้กำลังอ่อนแออยู่บ่
แม่นจ้าอ่อนแออยู่จ้าปู่
สวัสดีFC สุขุสุคน ใช้คำบอกแบบง่ายๆสร้างความเป็นกันเองให้มันเกิดขึ้นที่สิจังสิบ่เบิ่ง ห่างเหินกันเนาะ
ค่ะ
ก็แนวทางตัวเลขของปู่ในงวดวันที่1สิงหาคมคลิปแรกก็ได้เว้าว่าไปแล้ว
ค่ะปู่
ก็โดยที่งวดนี้ บ่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษ
ค่ะ
ก็มีสี่ สองตัวสี่หางก็41 42 31 32น่ะเนาะ
แม่นค่ะปู่
บ่คู่ใดก็คู่หนึ่งมามีสิทธิ์บนล่างเด้อเป็นทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ค่ะ
บ่สนเลขดับเด้อสำหรับเลขจับคู่ของปู่
ค่ะปู่
แต่ปู่ก็ยังมีสูตรเลขดับอยู่ต่างหากดอก แต่โดยเฉพาะสี่คู่นี่คือบ่ได้ไป เอาเรื่องโฟกัสเรื่องเลขดับนะ
ค่ะค่ะ แล้ว
เนี่ยที่
ได้ยินว่าอิหยังก็ปู่นัดที่จริงนัดกันตั้งแต่วันผุนเนาะวันอาทิตย์ผุนเนาะปู่ว่าปู่มีที่เด็ดว่าสั่นโค้งสุดท้ายนัดวันที่30ว่าสั่นเด้ หนูก็เลยโอ้
มีเรื่อง
ตื่นเต้นคักแต่หนูยังบ่ฮู้อยู่ที่ว่าปู่มีที่เด็ดอิหยังนี่
อ๋อมีเรื่องเล่าให้ฟัง
ค่ะ
มีเรื่องเล่าให้ฟังนั่นล่ะเนาะก็บ่ได้มาเน้นหยังหลายดอก
ค่ะ
แต่เกี่ยวกับเลขหนึ่งคู่ในสี่หางนี่ล่ะ
ค่ะปู่
เพื่อมีพระรู้จักกันเพิ่นเป็นพระมหาปริญญาเก้าประโยค
ค่ะ
เป็นผู้พี อยู่ต่างอำเภออยู่บ้านเกิดเก่าบ้านเก่าปู่เคยไป เยี่ยมพยายามกันตกมาปีนี้เพิ่นเล่าได้เป็น มหาปริญญาเก้าประโยค
อืมค่ะปู่
อยู่คนเราไปสอบนักธรรมอยู่ ชลบุรีพุ่นนะเราก็ได้เป็นครูบาอาจารย์สอนปริยัติธรรม
ค่ะ
งวดว่างหันปู่กะส่งแนวทางตัวเลขให้เราเด้
ค่ะปู่
เราก็บ่ได้ซื้อคือกันนะ36หันก็ได้
ค่ะ
เรามัก27นำแฮง งวดนี้เราก็โอ้มาบอกสู่ฟังว่างวดนี้ได้ตัวใด บัดนี้พ่อเอาจากปู่เอาแนวทางตัวเลขหลังจากที่อัดรายการคลิปแรกไปแล้วของทางช่องเฮานั้น ต่อมา เมื่อวานนี้เราไล่มาหาปู่
ค่ะ
ฝันว่า ลูกอยู่บ้าน ตายว่าซั่น
อืม
คือก่อน เราบวชนั่นเราเคยมีครอบครัวมานะ
ค่ะปู่
ฝันว่าลูกน้อยเราตาย
เออ
ปู่ก็เลยว่าอ้าวมันแม่นแล้วตัวนั้นอาจารย์ว่าซั่นดอก มันก็มาเข้าเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเด้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
เราก็ว่าอายุ ลูกชายหลาเราอันนี้มันอายุ14ปีว่าซั่น
อืมณตอนนี้น่ะบ่จ้ะปู่ โอ้คือมาเข้ากันคักแท้บัดนี้
อายุ 14 ปีว่าซั่นอันนี้เป็นเคสแรกเด้บัดนี้
ค่ะค่ะ
บัดนี้เคสที่สองเนี่ย คือช่วงนี้นี่ในหมู่บ้านที่ปู่มาอยู่นำญาติโยมนี่มีงานสีดำเกิดขึ้น
ค่ะปู่
บัดนี้มีไทพี่น้องของผู้เสียชีวิตนี่เดินทางมาไว้อะไรมาร่วมงานมื้อนี้เป็นมื้อตั้งกองบุญ
ค่ะ
คือมื้อวานนี้มี ไทพี่น้องของ ผู้เสียชีวิตไปนั่นมาเข้าห้องน้ำในวัดแม่นบ่ล่ะเพราะว่างานจัดอยู่วัดฌาปนกิจนะ
ค่ะปู่
อันอาจารย์ว่าซั่น ผู้ขามาตั้งแต่ สารคาม อาจารย์บ่พอมีตัวรีโพสต์อายในบ่ว่าซั่น
อืมค่ะ
โตก็คิดว่าอ้าว มันสิถามถูกคนคักแท้ว่าซั่นโตก็ว่าเนาะ
<laughs>
แต่บ่อยากเว้าหยังหลายย้านเขาเจ้าว่าเฮา โม้คุยนะ
ค่ะปู่
เอาไปลองเบิ่งเด้อแล้วเขียนให้ เป็นแม่ยิ่งได้ถามเฮามาเป็นหมู่กันเป็น
ค่ะ
4-5 คนพุ่นละ มาเป็นหมู่กันแม่ยิ่งบัดนี้อันแม่ยิ่งผู้ที่ถามปู่นั่นประมาณจัก30กว่าๆได้กันล่ะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าบ่แล้วล่ะ
ค่ะ
พอปู่เขียนแนวทางตัวเลข4 2ตัว4 4หางนี่ให้41 42 31 32แกก็เลยทวงขึ้นทันทีเลยว่าเอ้า มีเลขคู่นึงอยู่นี่อาจารย์หนูคิดมักนำอยู่ตรงใจหนูแห้งว่าซั่น
ค่ะ
หนูที่เว้าให้ฟังเด้อหมู่หนู นี่อีอันนี้ว่าซั่นมันฝันว่าหนูนี่ มันฝันว่าหนู มี องคชาตของผู้ชายว่าซั่น
อืม
อันนี้ปู่มาบอกให้มันสุภาพ
ค่ะค่ะ <chuckles>
ฝันว่ามีองคชาตของผู้ชายขอโทษเด้อปู่อย่าว่าหนูลามกนะพ่อเว้าจังซั่นแล้วยกแขนขึ้นไหม
ค่ะ
เอามือข้างนึงกำแขนเพียซ้ำพี่เราว่าซั่น
โอ้หมายถึงว่าหมู่
มันว่าแม่ว่า
เพิ่นฝันบ่จ้ะปู่
หมู่ฝัน ฝันเกี่ยวแก่
อาค่ะค่ะ
กับเพิ่นนั่นน่ะ ที่ตีว่าจังได๋ล่ะอาจารย์ว่าซั่น โอ้ยแม่ยิ่งก็เป็น4แล้วว่าหั่นอันนั้นพุ่นอันนั้นก็เป็น1แล้วว่าหั่นดอก
ค่ะ
4114อยู่นี่แล้วโตนี่แล้วอยู่ในนี่แล้วว่าซั่นดอก
โอ้ยอิหยังคือสิบังเอิญเหมาะเจาะแท้ปู่
<laughs> นี่ละอันที่ว่าที่เด็ดนั่นก็ได้
อืม
แต่ อันว่าบอกไว้แล้วว่าบ่ขอเน้นจากปูดอก อาจสิบ่ขอเน้นนะแต่ว่าคันเว้าจังซี่ก็พอสิรู้จักเข้าใจแล้วล่ะว่ามันมีเคสมาตรงกันไหม
ค่ะค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ในนี่มันบ่
แม่นจ้ะปู่
เด็กน้อยตายอายุ14แม่ยิ่งฝันว่ามีของผู้ชายนั่นอีกที่กัน
โอ้ยมันสิมาอีหลีบ่4114นี่ปู่
แต่ว่า
<laughs>
ปู่ขอออกตัวไว้ก่อนเด้อว่าปู่ก็คิดมักแฮงอยู่เด้แต่ว่าปู่บ่ได้ฟันเน้นเด้อ
โอ้แต่ว่าส่วนตัวปู่นี่ก็มักอยู่มักอยู่ในใจอยู่แล้ว4114เนาะปู่เนาะ
มักแล้วเนาะได้ยินผู้นั้นผู้นี้มาเว้าความฝันได้ยิน อาจารย์รุ่นพี่ก็เรียนเก่าประโยครูปหนึ่งรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนเพิ่นบวช
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าลูกเพิ่นตายก็มาบอกสู่ฟังว่าอายุ14เด็กน้อยตายเด็กน้อยก็เป็น1มันบ่แม่น10ดอก14อายุเราเราก็แก่พอ ง่ายเทปุ๋ยใส่หน้าเจ้าของแล้วเว้ยเนาะแม่นบ่
<laughs>
มันก็ โอ้แล้วเกิดความมักขึ้นมากับส่วนโตนะ
ค่ะค่ะ
4114มักแห้งมักหลาย มักเป็นว่าคันแม่นมีเงินก็สิบ่คิดเสียดายในการลงทุนนะ
ค่ะปู่
แต่ว่าหากสิเอาสุคู่นั่นล่ะบนล่างบนแต่ว่าหากสิเลือกตัวหนักเอาแหมคู่หนึ่งแหม
แม่นจ้ะปู่สี่หางนี่ก็บ่ได้หลายเดะจ้ะถือว่าตัวเลขน้อยแรงคักอยู่
อย่าประมาทเลขสี่ หางนี่สองตัวสี่คู่นี่อย่าประมาทเด็ดขาด
ค่ะ
เลขออกมาหรือหาเทื่อแล้วดิ
จ้าปู่
สูตรมันเข้าคนบ่เอาเนาะ
อ
มันแม่นเอาแล้วก็ไปฟันบนฟันล่างมันก็บ่คือบัดนี้
ืม อืม
ฟันบนขึ้นลงล่างฟันล่างขึ้นบน จังซี่ก็มี
ก็คือทุกงวดนี่ปู่สิคำนวณสูตรนี่สิได้แค่สี่คู่จั่งซี้บ่จ้ะ
ตลอดสองตัวสี่คู่
โอ้ยแล้วอิหยังก็เข้ามาห้างวดแล้วติบ่
อ้าวงวดแรกเข้า9009
ค่ะ
งวดนั้นได้ดึงออกมาอยู่90ปรากฏว่าเข้ามานำเสนอเข้า
ค่ะปู่
งวดต่อมาดึงออกมาคู่4224มันมาเข้า42ล่างเป็นงวดที่สอง
ค่ะ
งวดที่สามปูบ่เอาวันนี้งวดในงวดที่สามนั่นน่ะหนึ่งในคู่สี่หางนั่นมันมี31
ค่ะค่ะ
มันมาออก31
อืม
ปูบ่ได้เอาปูก็เลยบอกว่าถืองวดนั้นปูบอกว่า617
ค่ะ
นั่นล่ะงวดนั้นที่ปูปล่อย617ปูบ่เอา31
โอ้
ปูคิดว่า31มันบ่มาดอกมันจะผีบาที่ถือแล้วก็มีมันเลขออกโอ้ยผีบาตัวนี้บ่เอาว่าซั่นดอก
<laughs>
ว่าเจ้าของเนี่ย
ค่ะค่ะปู่
สรุป เลขสูตรมันเข่ามันเดินสูตรมันเดินแต่ว่าคนประมาทบ่เอามันมาเบิด
ค่ะ
คือตอนนั้นปูกำลังจับทิศทางอยู่ว่า ระหว่างสองสูตรที่ปูปล่อยมานี่ ปูนำมาร่วมมัดร่วมกันเป็น ทั้งบนทั้งล่างหกคู่สุดเต็มนั่นนะ
ค่ะ
จนมันเฮ็ดให้ปูนี่ เกิดความมั่นใจว่าที่ขอเลือกสูตรที่คู่นี่ล่ะเท่านั้นล่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
นั่นล่ะพอต่อมาหลังจากมันออก31มันมาออก89เนาะ
ค่ะ
ปูก็ดึงตัว89มานี่ซึ่งมันชนกันกับสูตรแรก
ค่ะปู่
ที่ปูนบอกมานำเสนอนี่เอามาคากันมันเป็นเลข6คู่มันออก89 89ล่างมันเดินล่างมาเด้ตอนนั้น
ค่ะ
บานี้ ต่อมานั่นมันได้26 27 36 37มันบอก
แม่นจ้ะปู่
ผู้เน้นตัวที่27ผู้มักแน่แต่ว่าทั้งบนฟันเป็นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
นั่น เลขมันเข่าคนบ่เอาไหมมันเอามาเบิดก็ไปฟันเป็นบนเป็นล่างมันเลยบ่ซ้ำบอกบ่ถือเอาแต่ตัวเลขมันถือไหม
<chuckles> ค่ะปู่
หมวดนี้กูเลยมักร่วมเบิดแล้วบวกกับเคสที่ว่า มีโยม มาจากทางไกลมาบอกความฝันสู่ฟังแล้วก็มีพระรู้จักกันมาบอกความฝันสู่ฟัง
ค่ะ
แล้วอีกเคสนึงเกือบลืม เมื่อวันอาสาฬหบูชา
ค่ะ
ไปลงโอพระอุโบสถทำสังฆกรรมปาฏิโมกข์มันบอก
ค่ะปู่
จำนวนพระสงฆ์โบสถ์แรกของปี14รูป
เอ้า
41รูป
อิหยังคือสิมาตรงกันหลายเหตุการณ์แท้เนาะบาดทีนี้
นั่นล่ะผู้ก็เลยมักแง่ง41รูป
เออ
ซึ่งเลขสูตรคำนวณผู้ได้คำนวณไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วตั้งแต่เย็นวันที่16ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะปู่
วันอาสาฬหบูชาเห็นว่ามันก็วันที่21ปีนึงอ่ะ
ค่ะ
เอ้ยบ่แม่น วันที่20เป็นบ่
จ้าปู่
เนี่ย41รูปวันอาสาฬหบูชาเป็นโบสถ์แรกของปี
อืม
ปีก่อนมันก็เขาแต่ว่าปูบ่เอาเลขออดแล้วปูต้องคิดน้ำคน ตะเคียดความฝันจากพระอาจารย์ความฝันจากญาติโยมเดินทางมา พระ41รูป3แล้วก็ขนาด
สามเหตุการณ์แล้วจ้ะปู่
นี่แหละ3ประเด็นนี่มันเลยเจ็ดของปูนี่จนว่ายังมีเงินก็สิบ่ขอเสียดาย ใน4คู่แล้วก็สิเน้นตัวหนักคู่นึง
อืม ค่ะ
นี่แหละคือ สำหรับปูเรียกว่าเป็นที่เด็ดแต่ว่าสำหรับ เอฟซีก็ สิอยู่ใน ประเด็นใดปูก็บ่สามารถ ล่วงรู้ได้เนาะ
ค่ะปู่
แนวทางคลิปของสุดท้ายผู้ใดได้ฟังคลิปนี้ผู้นั้นนี่คือ ถูก รางวัล ได้หลายกว่าหมู่
<laughs>
เอาเพราะว่ารู้ตัวหนักเลย
ค่ะ
ย้ำเด้อว่าปู่บ่ได้ว่าวงกลมไว้เน้นไว้หนักไว้ปู่บ่ได้ว่าเด้อ
ค่ะค่ะ
ปู่เว้าให้ฟัง ว่าปู่มัก คือสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหาได้ครบทุกคู่ไปกับจับเลยจริงๆนะ
ค่ะปู่
ท้ายสุดนี้ปู่ก็ ใช้เวลานานแต่ก็ขอฝากคำก่อนคติเตือนใจสำหรับผู้ที่เป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคน ว่าที่เป็นในครัวเรือนเป็นทุกๆสถาบันสถานที่แล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นผู้นำ ถ้าบ้าอำนาจจะขาดคนรัก คนแช่งชักหักหลังอย่าสงสัย ผู้นำที่ดีจะไม่นั่งบนหัวใคร แต่จะนั่งอยู่ในหัวใจคนเจริญพร
สาธุจ้าปู่